บุญ คือความดีที่เราได้ทำ ทั้งจากการให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา บุญนี้ก็จะกลั่นกายวาจาใจของเรา ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ยิ่งใจเราบริสุทธิ์มากปราศจากความโลภความโกรธ ความหลงได้มาก บุญก็จะยิ่งมาก เป็นอสงไขยอัปปมาณัง คือ จะนับจะประมาณมิได้ เมื่อมีบุญมาก ปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จได้ ทั้งความสุข ความสมหวังทุกอย่างก็จะบังเกิดขึ้น เพราะมีบุญคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง จนกระทั่ง บุญบารมีนั้นเต็มเปี่ยม ก็คลายความยึดมั่นในโลกิยสมบัติ อยากจะประพฤติธรรม มุ่งแสวงหาโลกุตตรสมบัติ เพียงอย่างเดียว เหมือนดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลาย ที่ต่างก็มุ่ง แสวงหาโลกุตตรสมบัติ ดังนั้น เราก็ต้องหมั่นสั่งสมบุญกันให้มากๆโดยเฉพาะบุญที่สำคัญที่สุดคือ การเจริญภาวนา ทำใจหยุดใจนิ่ง เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัว นี่คือบุญใหญ่ บุญใสๆ ที่จะเป็นเครื่องรับประกัน ความปลอดภัยของชีวิต ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏกันนะจ๊ะ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏ ในมังคลทีปนีความว่า บุคคลผู้มีความอกตัญญู ย่อมประสบ สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา มีการนินทาเป็นต้น ส่วนบุคคลผู้มีความกตัญญู แม้พระบรมศาสดา ก็ทรงสรรเสริญ คนอกตัญญู หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคนใจบอด เพราะแม้จะได้รับความเมตตากรุณา จากผู้มีอุปการะคุณ ก็มองไม่เห็นคุณความดี ที่คนอื่นมอบให้ เหมือนคนตาบอด แม้ดวงอาทิตย์จะส่องสว่างอยู่เพียงใด ก็มองไม่เห็นโลกใบนี้ ว่ามีคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งมีรูปร่างสันฐานที่แตกต่างกันอย่างไร ซึ่งแตกต่างจากคนผู้มีความกตัญญู รู้อุปการะคุณ ที่ผู้อื่นกระทำแล้วแก่ตน ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม ย่อมระลึกถึงด้วยความซาบซึ้งอยู่เสมอ ไม่ลืมอุปการะคุณนั้นเลย และหาโอกาส ตอบแทนอยู่เนืองๆคนมีความกตัญญู ถึงแม้จะมีในตามืดบอดทั้งสองข้าง แต่ใจของเขานั้นน่ะใสกระจ่าง ยิ่งกว่าดวงตะวันเที่ยงเสียอีกนะจ๊ะ ในวันนี้ หลวงพ่อมีตัวอย่าง โทษของผู้ที่ไม่มีความกตัญญู มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องก็มีอยู่ว่า วันหนึ่ง ภิกษุสงฆ์ได้ประชุมกันในโรงธรรมสภา สนทนากันถึงเรื่อง ที่พระเทวทัต ถูกภิกษุทั้งหลายตักเตือนว่า ท่านอาวุโสเทวทัต พระบรมศาสดา ทรงมีอุปการะมากกับท่าน ท่านได้อาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้บวช ได้ศึกษาคำสอนของพระองค์ จนได้ฌานสมาบัติ แม้ลาภสักการะที่เกิดขึ้นกับท่าน ก็เพราะอาศัย พระทศพลเช่นกัน พระเทวทัต ครั้นได้ฟังคำตักเตือน ของเพื่อนสหธรรมิก นอกจากจะไม่สำนึกแล้ว ยังได้กล่าวอวดตนเองว่า อาวุโสทั้งหลาย เรายังมองไม่เห็นเลยว่า พระองค์ได้ทำอุปการคุณแก่เราอย่างไร นั่นก็เป็นเพราะ ความสามารถของเราเองต่างหาก แต่ถ้าจะมีบ้างก็เป็นเพียง อุปการคุณเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ในขณะนั้น พระบรมศาสดา เสด็จมาพอดี จึงตรัสถามภิกษุสงฆ์ ถึงเรื่องที่สนทนากันอยู่ พอทรงทราบแล้ว จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ที่เทวทัตเป็นคนอกตัญญู เป็นผู้ประทุษร้ายมิตร ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน เทวทัตก็เป็นคนอกตัญญู เป็นผู้ประทุษร้ายมิตรเหมือนกัน วันแล้วก็ทรงนำเอาเรื่องในอดีต ของพระเทวทัต มาตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล เมื่อครั้งพระเจ้ามคธครองราชสมบัติ อยู่ในพระนครราชคฤห์ สมัยนั้น เศรษฐีเมืองราชคฤห์ ได้ไปขอธิดาของเศรษฐีชนบท เพื่อมาเป็นภริยาแก่บุตรของตน ครั้นแต่งงานกันแล้ว แล้วก็พระนางเป็นหญิงหมัน ไม่สามารถมีบุตรได้ แต่บังเอิญว่าในช่วงนั้น ตระกูลท่านเศรษฐีทำธุรกิจขาดทุน ฐานะจึงยากจนลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้มีเสียง ร่ำลือกันว่า เป็นเพราะท่านเศรษฐี ได้หญิงหมันมาอยู่ในตระกูล จึงทำให้วงตระกูลไม่เจริญรุ่งเรืองเหมือนแต่ก่อน เมื่อนางได้ฟังแล้วก็ไม่สบายใจ จึงคิดหาวิธีการที่จะลวงผู้อื่น ให้เข้าใจว่า ตนเองนั้นไม่ได้เป็นหมัน แล้วก็ได้เข้าไปถามหญิงพี่เลี้ยง ที่ตนเองไว้ใจว่า สตรี เวลาตั้งครรภ์มีอาการอย่างไร เมื่อรู้แล้ว ก็พยายามแสดงอาการเหมือนหญิงแพ้ท้อง ชอบกินอาหาร มีรสเปรี้ยว ทุบหลังมือหลังเท้าให้บวมขึ้น เอาผ้าเก่าพันท้องไว้ ให้ดูเหมือนว่า ท้องโตขึ้นทุกๆวัน สามีของนางก็คิดว่า นางตั้งครรภ์จริง จึงช่วยบำรุงครรภ์ของนางอยู่ถึงเก้าเดือน เมื่อครบกำหนดคลอด นางได้ลาพ่อสามี กลับไปคลอดลูกที่บ้านเกิดในชนบท ขึ้นรถออกจากเมืองราชคฤห์ ไปพร้อมกับบริวาร ระหว่างเดินทางนั่นเอง มีกองคาราวานของพวกพ่อค้า เดินทางล่วงหน้าไปก่อน แล้วก็มีหญิงยากจนคนหนึ่ง ซึ่งมีครรภ์แก่ใกล้คลอด ร่วมเดินทางมาด้วย เมื่อถึงกลางคืน ในขณะที่หยุดพักค้างแรมอยู่นั้น นางก็เกิดเจ็บครรภ์ และคลอดบุตรที่โคนต้นไทรต้นหนึ่ง พอรุ่งเช้า พวกกองเกวียนก็เก็บสัมภาระ เพื่อมุ่งหน้าออกเดินทางต่อ นางจะเกิดความลังเลใจว่า เราควรจะทำอย่างไรดี เราต้องอาศัยพวกกองเกวียนเหล่านี้เลี้ยงชีพ หากนำทารกน้อยนี้ไปด้วย คงจะเดินทางยากลำบาก อย่ากระนั้นเลย หากเรายังมีชีวิตอยู่ ย่อมสามารถมีลูกคนใหม่ได้อีก เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว จึงตัดสินใจทิ้งลูกน้อยไว้ที่โคนต้นไทรต้นนั้น ฝ่ายลุกเทวา ที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไทร ได้มาเฝ้าอารักขาทารกน้อยเป็นอย่างดี เพราะทารกนั้นน่ะ มิใช่บุคคลธรรมดา แต่เป็นพระบรมโพธิสัตว์ ผู้มาบังเกิดเพื่อสั่งสมบุญบารมี ในรุ่งเช้าวันนั้น ลุกขเทวาเห็นว่า หญิงหมัน กำลังต้องการลูก และเห็นว่านางเป็นผู้มีบุญพอที่จะเลี้ยงทารกผู้มีบุญนี้ได้ จึงดลบันดาลให้หญิงหมัน เดินไปที่โคนต้นไทร เพื่อทำสรีรกิจ นางได้พบทารกน้อย ผู้มีผิวพรรณงดงามดุจทองคำ จึงรู้สึกตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก และก็เกิดความรักในทารกน้อยนั้น เหมือนกับเป็นแม่ ผู้ให้กำเนิดจริงๆเมื่อเหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นพ่อแม่ของเด็ก จึงรู้ว่าทารกน้อยนี้ถูกทอดทิ้งอย่างแน่นอน นางจึงรีบแก้ผ้าพันท้องออก แล้วโลหิตและมลทินครรภ์ของทารกน้อย มาทาตัวเองให้แปดเปื้อน ไปดูเหมือนว่าเพิ่งจะคลอดบุตรมาใหม่ๆ แล้วก็รีบอุ้มทารกน้อย มาบอกกับเหล่าบริวารว่า ตนได้คลอดบุตรแล้ว พวกบริวารต่างก็พากัน ร่าเริงยินดี ได้ส่งหนังสือไปแจ้งข่าวดี ให้พ่อแม่ของสามีทราบ และพานางเดินทางกลับไปยังนคร ราชคฤห์ตามเดิม หมู่ญาติ เลยตั้งชื่อให้กับทารกน้อยว่า นิโครธกุมาร เพราะ ทารกเกิดที่ใต้โคนต้นไทรนั่นเอง ในขณะเดียวกัน หญิงสะใภ้ของอนุเศรษฐีกรุงราชคฤห์ กำลาพ่อแม่ของสามี เดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อคลอดบุตรเช่นกัน และก็ได้คลอดบุตรที่ใต้กิ่งไม้แห่งหนึ่ง ในระหว่างทาง พวกญาติเลยตั้งชื่อให้ทารกนั้นว่า สาขกุมาร เพราะเกิดใต้กิ่งต้นไม้นั้น ส่วนภรรยาของช่างชุนผ้า ที่อาศัยอยู่กับท่านมหาเศรษฐี ก็ได้คลอดบุตรบนกองผ้าเก่า พวกญาติจึงตั้งชื่อให้ทารกว่า โปติกะ ทารกน้อยทั้งสามนี้ ได้ถือกำเนิด ในวันเดียวกันนั่นเอง ท่านมหาเศรษฐี ปลาบปลื้มยินดีมาก ยิ่งมาทราบว่า มีทารกน้อยอีกสองคน ที่เกิดวันเดียวกันกับนิโครธกุมาร หลานของตน จึงสั่งให้คนไปนำมาเลี้ยงไว้ ร่วมกันกับนิโครธกุมาร กุมารทั้งสามเติบโตขึ้น พร้อมกับความรักกันฉันเพื่อน จากนั้นก็ถูกส่งไปเรียนศิลปวิทยา ที่เมืองตักกศิลา ลูกเศรษฐีทั้งสอง ได้ทรัพย์ เป็นค่าสอนแก่อาจารย์ คนละพันกหาปณะ จึงได้เล่าเรียนก่อน ส่วนโปติกากุมาร ไม่มีค่าเล่าเรียน จึงต้องคอยเรียนวิชา จากนิโครธกุมารอีกทีหนึ่ง นิโครธกุมารยังเป็นทั้งนักเรียน และก็เป็นครูไปในเวลาเดียวกันด้วย เมื่อกุมารทั้งสาม สำเร็จการศึกษาศิลปวิทยาแล้ว ก็กราบลาอาจารย์ เพื่อเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทาง ทั้งสามกุมาร ได้ชักชวนกันออกเที่ยวไปตามชนบทต่างๆเพื่อหาประสบการณ์เพิ่มเติม และได้เที่ยวไปจนถึงเมืองพาราณสี แต่พาการหยุดพักผ่อนนอนหลับ ที่โคนต้นไม้ ส่วนว่าเรื่องราวความกตัญญู และอกตัญญูจะดำเนินต่อไปอย่างไร และจะเกิดขึ้นกับใครนั้น เราคงต้องมาติดตามรับฟังกัน ในวันถัดไปแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ก็ให้ทุกท่าน มันฝึกฝนอบรมตนเองให้สมบูรณ์ พร้อมในทุกๆด้าน และก็มันปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดใจนิ่งกันเป็นประจำ จนกว่าจะได้เข้าถึงพระธรรมกาย ภายในตัวกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์